ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สัวัสดีค่
บ
ครับ
ะ และช่วงนี้สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็ก Baby Love Toyota และผลิตภัณฑ์กิฟฟารีน Face Contour Applicator ค่ะ ขออนุญาตถามคำถามที่หลายๆคนพูดถึงไว้ตอนนี้เลยเขาบอกว่าแจ็คเนี่ยเป็นลูกรักคนใหม่ของเฮียฮออันนี้เป็นยังไงคะ
ครับ ก็เป็นลูกอีกหนึ่งคน
ค่ะ
ของเฮียครับแต่ว่าเฮียก็มีลูกเต็มค่ายไปหมดแบบว่าแบบ
อ่าฮะ
อืม
มีทั้งคามิคาเซ่มีทั้งแบบว่าทั้งศิลปินคนอื่นในค่ายก็แบบทุกคนก็
ค่ะ
อืม
เหมือนกับเป็นลูกเฮียทั้งหมดแต่ว่า
ไม่แต่เขาบอกว่าเบียดสูสีกับฟิล์มอย่างนี้เลย
อืม
คือ
เอ
ก็
ลูกรักมาก
อ
เป็นช่วงที่มี เขาเรียกว่างานโปรโมทค่อนข้างเยอะมากกว่าในช่วงนี้ครับ
ๆค่ะ
ไม่ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
เออ
เป็นงานคอนเสิร์ตของค่ายคามิคาเซ่ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมแล้วก็ประมาณว่าก็ ทางทีม PR ก็บอกว่าเออวันนี้จะว่างพอดีก็เลยมาดูพี่ฟิล์มก็ว่างพอดีแล้วประมาณ
ค่ะ
อืม
ว่าก็เป็นคิวที่นักข่าวเขาขอสัมภาษณ์ก็เลยว่ามาสัมภาษณ์ด้วยกันครับผมประมาณนั้น
อืม ก็เรียกว่ารักทุกๆคนเหมือน
ครับผม
ก็รักเฮียรักทุกคนใช่ครับแต่อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้จะแบบมีงานโปรโมท
กัน ค่ะ
ช่วงนี้เยอะครับผม
อือหือ
แล้วกับ Nice to Meet You นี่ห่างหายมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
น่าจะประมาณ3ปี
อื
3 ปีแล้ว
ม
ครับผมนะครับหลังจากนั้นก็เลยแยกตัวออกมา
ค่ะ ใช่
เป็นเดี่ยว
ครับผม
ก็เลยต้องเรียกว่าเป็นแจ็คแบล็คแจ็คประมาณนี้นะครับแต่กลับมาครั้งนี้นะครับหล่อขึ้นเท่ขึ้นล่ำขึ้น
<laughs>
เออ
เพราะดูภาพเปรียบเทียบนะตั้งแต่ที่เราให้ดู Nice to Meet You นี่คือณตอนนั้นคือจะแบบ
อ่า
จะดูแบบน่า
เป็นเด็กหนุ่มน้อยใสๆดูสิ
ใช
คิกขู่คิกขู่
่
เอ
นิดนึงตอนนั้น
อ
คือต้องบอกว่าพอตอนนี้มีอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองออกมา
ครับ
ภาพโปรโมทต้องบอกว่าเรียกเสียงกรี๊ดให้กับ
ครับ
เอาดูสิภาพจะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะให้ดูล่าสุดปึ้งขึ้นมาอย่างนี้
สาวๆมาก อ่า
อันนี้ก็เป็นชุดล่าสุด
นี่ครับ
เออ
ใช่ครับ
ไอ้ตรงคว้านเอวเนี่ย
เขาบอก ว่าถือเป็นจุดขายใหม่ของอัลบั้มด้วยไหมอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งละกันเพราะว่าตอนแรกก็จะแบบว่าดูเป็นคนแบบว่าผอมๆแล้ว
ค่ะ
อือหือ
ค่ะ
พอเราเข้าคอร์สแบบ training แล้วก็แบบว่ามีการฟิตเนสเนี่ยก็มีความมีกล้ามเนื้อสัดส่วนกล้ามเนื้อที่มากขึ้นแล้วอาหารการกินเปลี่ยนใหม่หมดเลยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะมี ยังไงบ้างคะ
อ๋อเหรอ
ปกติจะก็กินปกติจะทาน3มื้อใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
ตอนที่ช่วงฟิตเนสจะกินวันละ6มื้อ
โอ้ทำไมต้องทานเยอะขึ้นจะได้
โอ้
ใช่ทานเยอะขึ้นครับ
สร้างกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ก็ภายในเดือนเดียวขึ้นมา10
อืม
กิโลครับ
โห
แต่พอไม่ใช่ไขมันนะมันเป็นกล้ามเนื้อ
โอ้เป็น
10 กิโลใช่
feedback ว่ายังไงบ้างครับทั้งคนรอบข้างเฮียว่ายัง
อืม
ครับ
ไงบ้างคุณพ่อคุณแม่แบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนคลับ
อืม
ทุกคนก็แบบว่าจากที่หรือเพื่อนๆที่ไม่ค่อยได้
อะไรเงี้ย
ค่ะ
เจอกันพอมาเจอก็บอกว่าโหมันดูเปลี่ยนไปดูเป็นคนละคนเลยเพราะตอนแรกแบบดูแบบผอมๆบาง
ใช่ ก็น่าจะชอบมากขึ้นแหละสาวๆก็ต้องชอบมากขึ้น
ๆแต่ว่าแฟนๆเขาบอกว่าชอบลุคนี้บอกว่าดูแบบดูแข็งแรง
ค่ะ
แ
ดี
ค่ะ
ฟนๆหรือแฟนคลับชอบแล้วแฟนล่ะคนรู้ใจเขาชอบไหม
เขาก็บอกว่าฉันบอกให้เธอทำตั้งนานแล้วทำไมไม่ยอมทำ
โอ้
นี
เลย
่
เข้าทางเลย
เขาไม่รู้สึกว่าแบบไม่จะห่วงขึ้นเหรอเดี๋ยวแฟนจะหล่อขึ้นหรือว่าครั้งนี้ก็เลยกลับมาเล่นมิวสิกวิดีโอด้วยอะไรอย่างนี้ไปเลยซะเลย
อ๋ออันนี้มันเป็นโปรเจกต์พิเศษครับ
อ๋อนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยเราเจาะลึกเรื่องนี้เลยโดย
ครับ
เดี๋ยวค่อยเจาะลึกนะครับ
เฉพาะเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่เนอะช่วงหน้าค่ะจะมาพูดคุยถึงเรื่องเร้นลับของหนุ่มคนนี้นะ
ครับ
ที่เราว่าคุณผู้ชมฟังเราจะต้องอึ้งแน่นอนส่วนจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ